เลย
ก่อนที่ไม่ได้ใช้ RD 251กับตอนที่ใช้
ไม่อยากเลย
RD
เออ
แตกต่างกัน
แตกต่างกันครับ
มันพลิกนะเนาะ
เออ
ครับ
ก็สร้างความ เขาเรียกว่าน่าประทับใจน่าพอใจ ให้แก่คนกรีดเนาะว่ายางสมบูรณ์เขาก็จะได้ให้น้ำยางเราเนาะ
มีกำลังใจหน่อยนะ
เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับประโยชน์ที่ทำให้เกษตรกรเขาเรียกว่ากินดีอยู่ดีนะครับเพื่อเกษตรกรไทยนะครับอยู่ดีกินดีก็เหตุผลนี้แหละครับ
ครับ
ถ้า เป็นเหมือนเมื่อก่อน ตังเราก็ไม่ได้
อืม
แถมจะต้องรื้อ
ครับ
เพราะว่าซื้อมาก็ต้น ละ70 บาทแล้ว
ครับ
ก็หลายตังค์อยู่
เมื่อก่อนเนี้ย
ลงทุนก็หลายตังค์อยู่
ลงทุนไปอีก ทำหญ้าพยายาม ดูแล กิจวัตรประจำวันมาแทบทุกเดือนแทบทุกปี เงินลงทุนทั้งนั้น ถ้ารื้อไปจบเลย
จบเลย
จบ
กลายเป็นศูนย์เลย
ไม่ได้คืนแล้ว
เออไม่ เหลืออะไรเลย
RD 251พลิกนะครับ จาก ยางที่ขี้เหร่ เหลืองต้นเล็กมีก้านแล้วก็ เขาประมาทว่าเอ้ย ไปกรีดทำไมไป
อืม
ไอ้ไม่ได้ตังค์ไม่ได้เงินได้ทองหรอก
ไม่ได้ตังค์หรอก ไม่มีน้ำยางหรอก
มันไม่มีน้ำยาง
ก็ว่าอย่างนั้น
แล้วก็เบิร์ดมาไถที่อะไรแถวแถวนี้มาทำหญ้าทำอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้ยรื้อเถอะ
ครับ ครับ
จะไปทนไอ้
เอาคนงานผมเอาคนงานมาทำความสะอาดนะครับรถ
ทำทำไม
โอ้ยไม่ต้อง
ไม่ต้องทำหรอก <laughs> มันเสียเวลาใช่ไหม
โคนขายเลย
ต้นมันเล็กใช่ไหมเป็นไม้
เป็นเศษไม้เองเออเขาก็ว่าอยู่
โคนต้นขายไปเลยเขาบอก
เออ
ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เสียง น้ำเสียงของ ผู้ที่กรีดยางหรือว่าคนดูแลอยู่ที่นี่นะครับเบิร์ตกับป้าบนนะครับเขาก็ มีน้ำเสียงที่ มีความหวังดีใจว่า ยางมันดีขึ้นมาอย่างเงี้ยในโอกาสข้างหน้ามันก็ต้องใหญ่ขึ้นเนาะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอันนี้
มันก็ต้องดีขึ้นยิ่งมีการหยอดโคลนเข้าไปนะครับ เรา พบกับ และติดตามกันว่า หลังจากหยอด